ลืมปิ้งอ้าวสวัสดีครับสาวสวยมีชื่อว่า น้องนุ้ยเอ้ย ทำไมฟันหน้ามันหายไปแล้วล่ะ โดนผัวต่อยอ่ะ
เปล่าโดนถอนออก
โดนถอนออกนะฮะทำไมต้องถอนด้วยล่ะ
ฟันมันแตก
อ๋อมันแตกครึ่งหนึ่งไปทำอะไรไปขบอะไรขบเม็ดเหรอ
โดนขันของกัน
โดนอะไรนะ ขันเคาะเลยเหรอ ขันอะไรมาเคาะวะอยู่เอากินน้ำเลยนะ
ไม่ขันอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำอย่างเงี้ยมันซุ่มซ่ามขนาดนี้เลยชีวิตนะฮะวันก่อนก็ต่อยหน้าผัวมาแล้วทีหนึ่งเนี่ยใช่ไหมฟุกนะแต่แม่งเป็นลักยิ้มเฉยเลยดูเนี่ยฮะ ไอเนี่ยฮะก็คือเรานอนละเมอใช่ไหมแล้วก็ฟาดไปแก้มผัววันนั้นบวมขนาดนี้แล้วพี่จำได้ถอดให้ใช่ไหมฮะนี่เราซุ่มซ่ามขนาดยกขันฟาดฟันตัวเองนะฮะโอ้มันสุดยอดจริงๆนะฮะพี่นับถือข้าผู้น้อยขอคารวะครับนะแม่นะฮะน้อง น้องหนุ่ยนะฮะหนุ่ยหรือนุ้ยนะฮะครับใส่ครบเดือนแล้วเดือนกว่าได้สักมั้ง
เดือนเดียว
เดือนเดียวเหรอฮะแหมยิ้มดิให้รอว่ะนะฮะโอเคเอาเดี๋ยวถอดทั้งผัวทั้งเมียเลยวันนี้นะฮะเอาตามน้องหนุ่ยนุ้ยมาครับนะ เออนะฮะเอาดับก่อนกันเอออาปาก อันนั้นใส่เบตาดีนไหมนะโอ้โหนะขยันจริงดีจริงเยี่ยมมากนะฮะน่ารักทั้งผัวทั้งเมียครับคู่นี้นะฮะครับนะ เคยมาอ่าเอ้ไอ้นั่นเจาะกับเราทำไมมันไม่มาทักทุกทีอ่ะ
เขาถอดเองแล้ว
เอาถอดแล้วเป็นไหม เป็นใช่ไหมฮะเอาชิบหายเลยนะฮะไม่เห็นหน้าเลยไอ้ออยใช่ไหม ออยนมโตนะ นะโตป่ะ สู้เราไม่ได้นะ นะ โอเคนะ ครับ ไหนลองยิ้มพี่ดูดิโอ้โหอย่างเยอะเลยครับนะฮะไม่ต้องกลัวแล้วคราวนี้เป็นอีกนานแสนนานนะฮะนะครับนะอยู่ที่กล้ามเนื้อนี่แหละบางทีนะครับนะ
ต้องมากดร้าน
อ่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่ถอดเสร็จก่อนเดี๋ยวพี่จะดูว่าทำยังไงต่อนะนะครับเดี๋ยวเพิ่งผ่าไปดูนะ ประคบก็ไม่นานถ้าประคบนะวันสองวันก็ได้แล้วครับ โอเคอ่ะไม่มีอะไรของเราเดี๋ยวก่อนนะ โอ้แก้มนุ่มดีมากเลยนะฮะแสดงว่าประคบอยู่ใช่ไหมนะฮะน้ำเซเว่นเหรอเออลูกค้ามีประคบแบ้งเลยนะฮะครับนะโอเคนะฮะประคบอีกหน่อยนึงนะทายาอีกหน่อยนึงตามที่พี่บอกนะยาเบตาดีนผงวิเศษเท่านั้นเองแต่สวยครับไม่มีอะไรนะครับนะฮะสวยเลยนะฮะเป็นลักยิ้มแล้วนะฮะ อ่าชมเชยนะฮะมีไม่มีคำด่าชมเชยเพราะว่าแก้มนุ่มนะฮะนะแก้มนุ่มนะฮะตอนนี้มันก็จะเป็นแผลนิดนึงแหละแต่วันสองวันก็จะไม่มีแล้วนะประคบไปเรื่อยนะครับประคบสัก สามสิบวันพอนะครับนะ โอเคนะฮะนะฮะ ยิ้มครับนะฮะยิ้มเห็นฟันดิเออนะฮะครับนะฮะดึงเข้าไปขนาดนี้เลยนะครับนะฮะอันนี้เลือดออกช่างมันมันเพราะว่าถอดคิวใหม่ๆอย่างนี้นะฮะนะโอเคครับนะก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับนะเป็นยังไงบ้างนะฮะก็คือนะฮะพอใจไหม พอใจนะฮะสมกับที่ใส่หนึ่งเดือนเนาะเป็นลักยิ้มแล้วครับนะฮะเอา drop ไว้ก่อนครับนะฮะเดี๋ยวต่อหัวเลยครับนะนะฮะต่อเลยครับนะฮะ ปิงต่อเลยเนาะ นะครับนะฮะนี่คือน้องฟุกนะฮะแหมนะฮะคราวก่อนที่บอกเมียโดดตบไปครับนะฮะก็มาถอดพี่แจ็คก่อนกำหนดนะฮะแต่ก็ยังเป็นอยู่นะครับนะฮะ นะยิ้มมันก็จะขึ้นอยู่นะครับนะฮะมาดูอ่ะมาดูฝั่งนี้ครับนะที่เขาใส่ยามาหาพี่แจ็คนะครับนะฮะมาดูว่าอ่าปฏิบัติได้ดีเท่ากับเมียไหมนะครับนะ ขอครีมสีเหลืองหน่อยไม่ออก เดี๋ยวตัดนะ นะฮะ ของฟุกเนี่ยมันจะมีผิวอักเสบร่วมอยู่นะฮะประเภทสิวหรืออะไรพวกนี้นะฮะมันทำให้เราอักเสบได้ง่ายกว่าเมียนะฮะใช่ไหมคุณเมียนะครับนะ ไหนอ้าปากนะครับนะ นะฮะมันจะมีหนองด้วยใช่ไหมสิวแตกปุ๊เลยนะครับนะ เจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะนะฮะอ่าดอกครับขอกรรไกรให้น้องกันด้วย อ่ะนะฮะกล้องมาเลยครับนะฮะ อ่ายกกระจกตรงๆนะครับนะขอไฟนิดนึงนะฮะให้น้องฟุกเห็นนะครับว่าอันนี้พี่ตัดเนื้อให้ด้วยนะนะมันมีเนื้อโผล่มานะนะ นะไม่มีอะไรนะนะฮะโอเคนะนะเป็นหลุมธรรมดาครับนะครับยกกระจกแล้วยิ้มครับนะฮะครับนะ ของเรานี่ไม่ค่อยประทับใจกับพี่เท่าไหร่นะ สู้เมียไม่ได้นะฮะครับเดี๋ยวค่อยมาย้ำอีกทีนะฮะให้ต้องรวบรวมสมาธิก่อนนะฮะเรื่องลูกเรื่องเมียนะฮะเมียก็หูเก่งมากเลยนะฮะยกขันยกขันนะนะฮะฟาดฟันตัวเองนะก็สุดยอดเลยนะคู่นี้นะครับก็เป็นนะฮะแต่ว่ายังยังไม่เท่าไหร่ครับนะฮะฝั่งยิ้มนี่นะฮะยิ้มโอเคฝั่งนี้ยังเป็นอยู่นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนฝั่งนี้แหละของเรานะฮะเป็นเหมือนกันครับประคบน้ำอุ่นให้พี่ด้วยนะนะฮะครับนะวันนี้ทั้งผัวทั้งเมียครับวิดีโอรวมกันเลยนะฮะนะเอ้ายิ้มหวานๆก่อนจากกันครับเป็นเป็นนะฮะเรื่องเป็นนะฮะพอใจนะนะบ๊ายบายครับนะฮะโอเค